สวัสดีเช้าวันจันทร์ อันที่จะสดใสดีไหม ไม่มีแดดนะคะ ทุกคน เป็นไม้ที่ว่า เรามาเมื่อครั้งก่อนเนาะดูเขาแปรรูปนะคะ ไม้ที่มันล้มนะ แล้วเขาก็จะไปทำเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอาไปทำเป็นท่อนนะคะขายในพวกซูเปอร์มาร์เก็ตแน่ๆเลย เอาไปทำเขียงเหรอคะพี่คิม พี่คิม ไอ้นี่ไง เล่นหลังเร็ว <laughs> สำหรับเช้านี้นะคะ ก็เดินเสร็จแล้วนะคะ เดินไปบ้านเพื่อนเดินไปเขาแล้วก็เดินกลับมา จำนวน9 12,009นะคะ เราเดินประมาณ4 ถึง 5 กิโลนะคะ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 40 นาทีนะคะ ระหว่างการเดินไปบ้านเพื่อนแล้วก็เดินกลับมา เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเดินใหม่ค่ะ ไปแล้ว